สวัสดีค่ะ ความปังของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา เราได้ส่งมอบรถไปทั้งหมด 51 คัน เราการันตีด้วยยอดขายที่มี และจะมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อคัดสรรรถที่มีคุณภาพมาเพื่อคุณ เต็นท์ของเรายืนคู่กับคุณมายาวนานถึง 20 ปีเลยนะคะ เราจึงมีความเชี่ยวชาญและชำนาญเกี่ยวกับเรื่องรถ
และการเริ่มต้นเดือนใหม่เดือนกรกฎาคมนี้ เรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าแฟนเพจที่อยู่ต่างจังหวัด เมื่อคุณตอบตกลงในการจองรถกับเรา เราพร้อมมอบสิทธิพิเศษนี้ให้กับคุณทันที ได้รถคันใหม่พร้อมได้ท่องเที่ยวและสัมผัสบรรยากาศทะเลอันดามันมรดกไทยแบบ New Normal ถ้าเกิดวันนี้คุณยังลังเลกับการซื้อขายรถหรือเทิร์นรถสักคันหนึ่งติดต่อสอบถามเราได้ที่เบอร์ 0818942353 เราพร้อมดูแลและบริการคุณด้วยใจที่เรามี
สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณลูกค้าใหม่ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัววิชิตทวียนตการค่ะ
และลูกค้าเก่าที่ยังแวะเวียนกลับเข้ามาหาเรานะคะ
แอดมินจุ๊บจิ๊บขอเป็นตัวแทนทีมงานวิชิตทวียนตการกราบขอบพระคุณลูกค้านะคะ ในเดือนมิถุนายนที่ไว้ใจและเชื่อมั่นในทีมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ